ทำไมประเทศญี่ปุ่นและไทยถึงรักกัน เมื่อเรามองความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่น จะพบว่าทั้งสองชาติผูกพันกันมายาวนานกว่าที่หลายคนคิด ความรักและความอบอุ่นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะการค้าขายหรือการท่องเที่ยวเท่านั้น แต่ยังมีรากลึกอยู่ในประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และน้ำใจของผู้คน ย้อนไปในสมัยอยุธยา ประเทศไทยเคยมีความสัมพันธ์ทางการทูตกับญี่ปุ่น โดยมีการแลกเปลี่ยนสินค้าหายาก เช่น ผ้าไหม เครื่องเทศ และงานฝีมือ ขณะเดียวกัน ชาวญี่ปุ่นบางส่วนก็อพยพมาอยู่ไทย เกิดเป็นชุมชนญี่ปุ่นที่อยุธยา สร้างสะพานแห่งมิตรภาพที่ยืนยาว ในยุคปัจจุบัน ความสัมพันธ์นี้ยิ่งแน่นแฟ้นขึ้น จากการที่คนไทยนิยมวัฒนธรรมญี่ปุ่นอย่างลึกซึ้ง ไม่ว่าจะเป็นอาหาร เช่น ซูชิ ราเมน ซาชิมิ หรือศิลปะการ์ตูนและอนิเมะ ส่วนคนญี่ปุ่นเองก็ชื่นชมความอ่อนโยนของคนไทย รอยยิ้มที่จริงใจ และวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญ ญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในนักลงทุนรายใหญ่ที่สุดของไทย โรงงานผลิตรถยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า และเทคโนโลยีจำนวนมากในไทย ล้วนมาจากทุนญี่ปุ่น สิ่งนี้ทำให้เกิดการจ้างงาน สร้างรายได้ และทำให้คนไทยได้เรียนรู้มาตรฐานการทำงานแบบญี่ปุ่น นอกจากนี้ คนไทยยังจดจำได้ดีว่า ในยามวิกฤต ญี่ปุ่นมักส่งความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติ น้ำท่วม หรือการระบาดของโรค เช่นเดียวกัน เมื่อญี่ปุ่นประสบเหตุการณ์แผ่นดินไหวหรือสึนามิ คนไทยก็มอบน้ำใจและกำลังใจกลับคืน ทั้งหมดนี้ทำให้ไทยและญี่ปุ่นไม่ได้เป็นแค่มิตรประเทศ แต่เป็นเหมือนเพื่อนสนิทที่พร้อมยืนเคียงข้างกัน ไม่ว่าจะในวันที่ยิ้ม หรือวันที่น้ำตา และนี่คือเหตุผลที่ทำให้ทั้งสองชาติ รักและผูกพันกันมาจนถึงวันนี้